Wonderfully taken goal. Playing with purpose as well as control. An effective ball. What an exquisite goal! Good control under pressure. And he takes it on!
มาแล้ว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  อ่ะไปแล้ว
มีไว้เป็นเจ้าของได้เช่นเดียวกัน แอบถามนิดนึงครับพี่ออฟตอนนี้เห็นแอมโรเนี่ย collab ไปเยอะมากเลย
เราจะมี collab อีกอันหนึ่งที่เป็นตัวไฮไลท์มากๆนะคะ รอติดตามชมกันได้ แล้วก็ปีหน้าเผื่อมีอะไรกับ
สวัสดีครับ ไหนขอเสียงให้ EAFC หน่อยแล้ว แล้วไหนเสียงของออฟโรดกันนพลนะครับ โอ้ย แล้วไหนขอเสียงให้เชียร์พีมหน่อย โอ้ย ยังหายใจออกกันอยู่ไหมครับ งูที่หลังพีมเนี่ยมันค่อยๆไปรับทุกคนแล้วเนี่ย โอ้ย งูหายแล้ว โหวันนี้ครบรอบ2 ปีนี้ถ้าไม่ติดว่าผมมาร้องเพลงนะ ผมไปแข่งแล้วด้วยเนี่ย โห อยากจะบอกนะฮะ ขออวดนิดนึง เมื่อคืนเพิ่งชนะไป เดี๋ยวมาด้านหน้าเดี๋ยวก็แพ้ละ ไม่เคยชนะติดต่อกันเลยนะฮะ ชนะแพ้ชนะแพ้ อย่าบอกแล้วว่าเป็นทีมอะไรตอนนี้ยังไม่กล้าพูด ก็ดีใจวันนี้ได้มาเจอทุกๆคนแฟนๆที่น่ารัก โห ได้เห็นแบบว่าถือบงกันมาด้วยนะฮะ น่ารักมากเลย นอกจากถือน้องบงมาแล้วนะฮะ ยังแบกความน่ารักความสดใสมาให้ผมด้วย วันศุกร์เราเติมกันไปแล้ว เอ้ยไม่ใช่วันศุกร์วันเสาร์ วันนี้เราก็มาเติมกันเหมือนกัน เติมกำลังใจ มีความสุขไหมครับ แต่แบบพอผมมาดูอ่ะ feedback ทุกคนก็ชอบอะไรเบียวๆเหมือนกันเนาะ หรือว่าอายุคือมันอยู่ในช่วงแบบเวลา ยังเด็กกันอยู่ ขอน้ำหน่อยได้ไหมฮะ คือมันเต้นกันเดือดเกินไง เพลงที่ขนมาวันนี้ก็คือเป็นเพลง วัยรุ่นเหมือนกัน เป็นยุคที่แบบ ทุกคนกำลังเติบโตกันอะ ชื่นใจ คือ เมื่อก่อนอะผมโตมากับละครที่มีเพลงประกอบละครดังๆอะไรอย่างเงี้ย ชอบมาก ก็นานเหมือนกันนะตอนนั้นทุกคนน่าจะเรียนจบกันแล้วไหมครับ
ยังอยู่มหาลัยอยู่เลยตอนนี้
อ๋อถ้าไม่จริงก็แค่บอกถามคำถาม แต่วันนี้ดีใจที่ ได้มาเจอกับทุกคนแล้วก็ได้เอาเพลงนี้มาร้องให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าช่วงนี้ก็อินกับเพลงนี้เหมือนกัน เพราะว่า บางทีอะทุกคนเคยเข้าใจไหมแบบ ความรักอะ เราไม่รู้เลยว่า เราจะหยุดรักเขายังไงอะ ในเมื่อเขามันน่ารักขนาดนี้ ต่อให้รู้ทั้งรู้ว่าเขาจะใจร้าย ก็ยังจะรักเขาอยู่ มาฮะเพลงนี้ฮะรอฟังกันครับ คืออยากจะบอกว่า เพลงเมื่อกี้เหมือนร้องให้ทันและเพลงนี้เหมือนร้องให้พีม เพลงอะไรนะเพลงที่เราเพิ่งออกมาใหม่ซีรีส์ชื่ออะไรนะ อ๋อ โอ้ตายแล้ว เจ็บไม่จำเป็นเพลงของทัน แต่มันก็ต้องมีเพลงของพีมด้วยถูกไหม มีพี่นักข่าวบอกว่าวันนั้นที่รีบกลับวันที่เขาเอาดอกไม้มาให้วันประกาศมุยเฟย ไปไหน มีซุ่มอยู่ รอดูเลยเขาออกเพลงมาเจ็บไม่จำใช่ไหม คือเป็นตัวแทนของฝั่งเขาไงก็ผมก็ต้องมีเพลงมาปกป้องผมเหมือนกัน คนอะไรมันจะใจร้ายตลอดเวลา แต่ถ้าเจอแบบคุณพีไม่ยอมให้หลอกไหมครับ ยอมให้ลวงไหมครับ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ โอ้ย ชอบจังเลย ชอบเอาไปเลย เดี๋ยวนะเตรียมเซ็นไว้นะเดี๋ยวไปเขียนชื่อเดี๋ยวโอนรอโอน อ่ะล้อเล่นล้อเล่น ก็ มีความสุขมากๆเลยนะครับแป๊บเดียว ใกล้จะจากกันอีกแล้ว เดี๋ยวนะวันนี้เราร้องกี่เพลงนะพี่ มีความสุขไหมครับ ก็ก่อนอื่นเลยผมขอบคุณนะครับทาง EFC นะครับวันนี้ก็ได้ข่าวว่าครบรอบ2ปีแล้วที่ได้เปิดออกมาก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับที่ให้คนที่แบบชอบฟุตบอลอยากเล่นเกมฟุตบอลเหมือนผม ชอบเล่นตลอดนะฮะโตโต้ยูไนเต็ด เวลาเล่นเกมอะไรเงี้ย แล้วมันได้พกไปทุกที่คือมันสะดวกจริงๆแล้วแบบการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์แบบนี้คือผมก็ชอบนะเป็นคนที่ชอบดูแข่งขันอะไรอย่างนี้มากเลยเมื่อเช้าผมก็ไปตรงกลางเนี่ยไปเตะบอลไปแล้วรอบหนึ่ง สนุกมาก ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดสำหรับวันนี้ก็คือแฟนๆของผมเอง คือที่ผ่านมาผมทำงานหนักมากผมโหมงานหนักมากคือแบบ หลับในรถบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้คือเหนื่อยมากๆเลยแต่ผมแบบ ได้กำลังใจดีๆเวลาเจอหน้าพี่อู๋อะไรอย่างนี้ กำลังจะบอกเอ๊ รู้ คิดว่าแบบโอเค เป็นตัวเอง เออว่ะ ยังไม่จบยังไม่จบ เราจะขาดเพลงตัวเองอีกหนึ่งเพลงไม่ได้ เออพี่เมื่อกี้ผมลืมจริง <laughs> ผมพูดเมื่อกี้ขอบคุณแล้วอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาฟังเพลงผมกันดีกว่า ช่วยร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะโอเคไหม ถ้าเต้นได้ช่วยเต้นหน่อย ไม่ว่า โอเคถ้าพร้อมแล้วมาเลยฮะ อย่ามาแซงรักกันเลย อะไรนะฮะ โอ้ยขอบคุณครับ ดีใจนะวันนี้เหมือนได้มามินิคอนเสิร์ต เอาถูกแล้วอ่ะ ก็ถูกของเขาเนาะ ก็ นั่นแหละฮะให้ ศิลปินได้รับรู้ด้วย แต่ชอบไหมครับ ชอบผม ก็เป็นการ pre ก่อนไงใกล้ฮาโลวีนแล้วเดี๋ยวเขาจะปล่อยผีกันแล้ว ปีที่แล้วเห็นมัมมี่ไปแล้วปีนี้อยากเห็นอะไรดีคะ อยากเห็นอะไรดี โอ้โหปั้นหุ่นมาขนาดนี้ เป็นผีอะไรดี ผีที่ดัว โอ้ย แก่มาก มันมีผีอะไรอีกพี่ คิดไม่ออก ขอบคุณมากจริงๆวันนี้นี่คือสุดท้ายแล้วจริงๆคือเวลามันมีแค่นี้นะครับจริงๆโอ้โหจริงๆผมอยากร้องสัก20เพลง เอาเลยแต่ว่าเดี๋ยวเกรงใจชาวบ้านนะครับเกรงใจเดี๋ยวเขาจะต้องมีการแข่งขันชิงแชมป์ใช่ไหมพี่กันต่อในคู่ชิงครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้ เอาอยากโยนส่งเสียงหน่อยแล้ว โอ้โหทุกคน น่ารักจังเลย ไอ้ขอหยิกแก้มหน่อยได้ไหม เนี่ยผมยิ้มไม่อยู่แล้วนะแต่ปวดแก้มล่าสุด ผมไป The Wicked Game ผมยิ้มจนปวดตรงนี้ ผมแบบปวดมากตรงนี้แต่ว่าไม่เป็นไรฮะวันนี้ผมเต็มที่เพราะผมแบบนวดมาแล้ว ผมคลีนมาแล้ว เพลงนี้ผมอยากให้ทุกคนช่วยผมร้องหน่อยได้ไหม ได้นะถ้าผมเห็นใครไม่ขยับปากเนาะ ผมไม่กัดจริงๆฮะแต่ถ้าเห็น ผมจดชื่อก่อน รบกวนทีมงานนะครับเดี๋ยวปล่อยโดนเก็บหน้าแฟนคลับ มาครับ ร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยครับเป็นโมเมนต์สุดท้ายแล้วผมอยากจะมอบเพลงนี้ให้กับทุกๆคนแล้วก็เป็นสิ่งที่อยากขอบคุณทุกคนมาโดยตลอด ช่วยกันร้องหน่อยครับมา นะครับก็มีแรงไปทำงานพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะ ก็มาเติมพลังกันนะครับ แวะก็เติมขนาดหิวยังกินข้าวเลยเวลาเราเหนื่อยเราก็มาเติมพลังใจกันถูกไหมครับ ก็ยังไงก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ The Wicked Game นะครับเกย์รักลวงเกมรักลวง เกมรักลวง ฝากด้วยฝากด้วยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ผมตั้งใจทำมากกับพี่ต้าอู่นะครับก็อยากให้ทุกคนได้แบบมีความสุขฝากผลงานซีรีส์เรื่องอื่นๆหรือแม้กระทั่งอัลบั้มของพี่อู๋ได Song Diary ของผมด้วยแล้วก็เร็วๆนี้นะครับ ได้ฟังกันไปแล้วเพลงของฝั่งพีมเอ้ยฝั่งทันเดี๋ยวฟังเพลงของฝั่งพีมด้วยขอบคุณงาน EAFC ด้วยนะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่รอบหน้าวันนี้ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย
อ่ะเดี๋ยวมีถ่ายภาพร่วมกันด้วยใช่ไหม
อ๋อถ่ายภาพร่วมกันโอเค ได้เลยครับพี่
สักหน่อยสักหน่อยครับผมอ่ะ
มาถ่ายภาพกันดีกว่า อ๋อนึกว่าจะไปแล้วลืมไม่ได้ถ่ายรูปก่อน
นี่ มาแล้วมาแล้วก็ถือว่าเก็บภาพความประทับใจวันนี้ถือว่าได้มาเติมใจให้แก่กันเนาะรับ
ขอบคุณครับ
ก่อนจากกันฝากผลงานสั้นๆหน่อยติดตามที่ไหนยังไงได้บ้างครับเนี่ย
ก็อย่างที่บอกไปนะฮะฝากผลงานติดตามผลงานนะครับผมซีรีส์
ทางนี้นะฮะ
The Wicked Game นะครับผมเกมรักลวงก็สามารถรับชมได้ทางช่องวัน
ครับ
31 เวลา 2 ทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์แล้วก็สามารถรับชม uncut บน iQIYI นะครับฝากกันด้วยนะครับ
ติดตามได้ชมในทีวีแล้วไปชมในออนไลน์กันต่อ
ใช่ครับผมสำคัญมากนะครับผมช่วยกันดูทีวีแบบมีแบบโหใครรู้จักใครนะฮะเอาไปบอกเลยเปิดทีวี 2 ทุ่มครึ่ง นะครับ
เปิดแช่ไว้เลย
เปิดช่องวัน 31 นะครับไม่ใช่ช่องอื่น ต้องบอกให้ละเอียดนะครับอะไรอย่างนี้
เปิดช่องวัน 31ไว้เลย
แล้วใครอยากดูแบบ uncut นะครับโหซีน เดี๋ยวรอดูใกล้ใกล้แล้วแหละ งั้นฝากไว้ด้วยนะครับเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตมีของที่ระลึกให้สุดท้ายละจริงๆอ่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ อุ้ย
เรียนเชิญที่ต่อครับผมตัวแทนตรงนี้
อย่าบอกนะว่าเป็นโค้ด point แบบว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
100,000 point
บ้านจริงๆอ่ะเชิญตรงกลางหน่อยครับเชิญตรงกลางหน่อย
อ๋อต้องการเลยครับขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวมีของที่ระลึกมอบให้นะครับ จากทาง EA Sports FC Mobile นั่นเองวันนี้อยู่ด้วยกันเรียกว่าโอ้โห เติมพลังนะเติมใจให้แก่กัน ถามทุกท่านตรงนี้เป็นไงนะครับฟีดไปแล้วจ้า อยากมาเจอกันอีกไหมล่ะ ฝากด้วยครับอ่ะปรบมือดังๆครับน้องออฟโรด ขอบคุณครับพักผ่อนตรงนู้นเลย เอาล่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมบอกไวๆอย่างนี้ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งรอบชิงรออยู่รวมถึงครับหลังจากแข่งขันกันเสร็จแมตช์จบตรงนี้ปุ๊บเรามีพี่ๆ Instinct รอระเบิดความมันกันอยู่นะครับผมจัดเต็มแบบให้ทุกเพลงที่มีอยู่ขนออกมาให้หมดเลยเดียวเพราะฉะนั้นติดตามชมไว้ให้ดีด้วยใจระทึกนะครับผม